โอ้ยต้มปลารอตั้งนานแล้วไม่มาสักทีเอ้าน้องอ๊อดพี่ตันเลิกโรงเรียนนะก็อุตส่าห์รีบมาต้มปลารอน้องอ๊อดนี่นะ
ครูเตน ปาด
โอ้ย
สวนน้ำเบิดโรงเรียนมีปลาสองตอนนี่บ่
โอ้ยก็หลายอยู่น้องอ๊อด
แล้วครูผู้สาวกำลังตามมา
เอาก็กินแค่พออิ่มเนี่ยพักเพิก
อุ้ยควันขึ้นห่วยๆเลยอะ
ร้อนๆเพิ่งต้มเสร็จ
ปา
โอ้
ด
ยตายตายตายก็อยากให้น้องอ๊อดได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวสีน่ะมันบ่ค่อยมีสีสันบ่ค่อยมีเดี๋ยวเติมให้มันมีสีสัน
อุ้ยพอพอน้องอ๊อดพอพี่จะกินด้วย
อีหยังนะ
พี่กินด้วย
เอาเติมพริกไม่ได้หรอ
โอ้ย
กับมันบ่ค่อยมีสีสันนะ
นี่พี่เตรียมถ้วยถ้าน้องอ๊อดกินเพิ่มน้องอ๊อดก็ปรุงต่างหากนั่น
แล้วใส่แล้วเฮ็ดจังไหนบ่นี่
มะนาวโอ้ยตายตายตายจะกินด้วยได้ไหมเนี่ย เอาเอา
เอาก็บ่ฮู้แล้วเนาะมันบ่มีสีสันแหม
นิดนึงนิดนึงพอกินได้อยู่ตาย
โอ้ยมีสีสันในท้องมันให้มันคือปากเจ้าของนั่น
โอ้ย
ปากเจ้าของก็มีสีสันกินได้บ่บ่นี่
ชิมก่อน ปาดอร่อยเฮ้ย
เพิ่มบักนาววะ
เพิ่ม
อ่ะบีบเลย
แต่ล้างมือแล้วนะลืมเอาน้ำปลามา
จ้ะ อันนี้ข่าวเตรียมไว้ให้หนูนะมันบ่นี่ แล้วแล้วผู้อื่นล่ะ
แมน
แล้วปลาสองตอน
อุ้ยน้องไอ้น้องเกดน้องบุ๋ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาตามมา
อ่ะให้หนูกินน้ำแน่นอนจักหน่อยจังสั่น
ก็ ชวนมาหมดโรงเรียนก็
แสดงว่าสองตอนนี่คนละตอนใช่ไหม
ไม่เองสองคนน่ะกินด้วยกันอีกตอนนึงไว้ให้พวกน้องๆนี่นี่นี่กินด้วยกันเดี๋ยวพี่แบ่งให้น้องอ๊อดก่อนก็ได้ ก็อยากให้น้องอ๊อดได้กิน อะไรก็ไม่ค่อยกินของมีอ้าวทำไมเอาเข่าออก
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะสดจังไหนวะนี่
เอาเอาให้สดก่อน
บ่ถั่วนี่มันก็ต้องสด
ก็ใช่ไงจะให้สดแล้วก็ใส่พริกเอาเอง
โอ้ยหนอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยคือตาไข่หน่อยแท้
โอ้ยรอก่อนไปไร ตายชวนมากินก็ยังมาโวยวายเอา
ขอบคุณหลายๆ
เอาเข่าด้วย
ให้หลายแค่น้ำแล้วเนาะ
โอ
เดี๋ยวล้องสด
ยตาย แต่ว่า
อุ้ยบีบออกน้ำ
ชวน
แซ่บ
แซ่บไหม
แต่มันก็ต้องเติมพริกอีกอ่ะ
น้องก็เติมทั่ว ตายยังจะตามมาบอกอีก ไม่ใช่เติมของน้องอ๊อดนี่น่ะ
เอา
คนอื่นเขาก็ไม่ได้กินเผ็ด
โอ้ยหนอ
ก็น้องอ๊อดเนาะตายมากินบ้านเขาก็จะใส่แต่พริก ก็ยกกระปุกพริกมาให้เรานั่น
ก็นึกว่าได้ให้หนูมาปรุงใส่นี่เลย
บอคนอื่นเขาจะกินด้วย
อุ้ยเฮ็ดอันนี้แซ่บ
กินกินกิน
เบิ่งปลาก็ให้ตอนน้อยเดียว
อืม อร่อย เคยกินไหมน่ะต้มปลาน่ะของมีประโยชน์น่ะ
อืมกูแต่ต้องเติมพริกมันค่อยแซ่บ บีบออกน้ำใส่อีกก่อน
อืม พอดี
ต้มยำนี่มันต้องมีรสเปรี้ยว
เปรี้ยวนำ แต่ บ้านพี่แตงจะกินต้มใส่มะนาวเท่านั้นนะ
อืม
แต่ว่าช่วงไหนไม่มีมะนาวก็ใช้มะขามเปียกได้อยู่แต่ว่า มะนาวก็บ้านเยอะก็เลยไม่ค่อยอดอยากมะนาวดอก
มันแซ่บ
กินอีกพี่ไม่ว่าดอกเอาตักเขาตักเขา
เขาว่าให้พริกป่าเด้
เป็นอะไร ไม่พี่ก็จะ จักจะเป็นอะไร เอา นี่
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวหนูตักเอง
ก็ตอนนี้มันจะได้พอดีกันคนละครึ่งตอนนั้น
โอ้ยหนูตักเอง
โอ้ยนี่เอาชอบกินผักไม่ใช่นี่
เอากูแต่หนูจะตักเองอุ๊ย ก็ยังว่าหนูจะตักเอง
มันจะเป็นอะไรก็อยาก
แล้วคิดอีหยังก็หนูบ่นี่น่ะ ก็หนูว่าหนูจะตักเอง
กินกินไปเถอะอะไรที่ผู้ใหญ่เขาให้นั่นน่ะมันมีประโยชน์ ก็เป็นห่วง
แซ่บสดน้ำอีกก่อน
อืม
อือหือ
เติมพริกเอาเอง ลืมหอดใส่น้ำปลาก็ยังแซ่บเพราะว่าพอดีเลย
ใช่ใช่เออมันต้องใส่น้ำปลาแต่ว่าก็แซ่บนะ
แต่ว่าพี่แต่ไม่กินเค็มดอกน้องก็ต้องดูแลสุขภาพ
ใคร อ๋อ
ก็อยากบอกว่าอยากกินเค็มไม่ต้องใส่น้ำปลาดอก
หืมคุณแตนพอดีเลยแซ่บ
อุ้ยวันหลังเดี๋ยวพี่จะต้มสักสองตัวเนาะ วันนี้
อันนี้บ่ได้ลงบัญชีอหย่างทั้งสิ้นนะ
ฮะ
บ่ได้ลงบัญชีอหย่างทั้งสิ้นนะ
โอ้ยมาหมอหมดตั้งหลายคนหาหกคนก็ลงบัญชีแล้วว่า
โอ้ยคุณแตน
มันกลางเดือนก็เข้าใจอยู่ดอก
อือหือ
ลงบัญชีพี่ก็ต้องออกก่อนออกก่อนเนาะ ก็ถือว่าเก็บคืนสิ้นเดือนก็ดีแล้ว
แล้วแบบ อากาศหนาวหนาวสดร้อนๆน่ะ
ต้มปลาต้องกินร้อนๆพี่น้อง ข้าวท่าดอกเดียว
อืม ต้มยำเนาะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำ
บีบมะนาวสดร้อนๆใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเอาเลยใครไม่ชอบก็ เอาได้เอาได้น้องออสไม่เป็นไรดอก
พอแล้วถ้ากินหลายก็เดี๋ยวก็จะลงบัญชีหนูหลายอย่างแหละหนูนับได้เลยว่าหนูกินจะคำ กินจากตอนอ่ะแรงนี่ขอบคุณคุณแตนหลายๆสดร้อนๆพี่น้องอากาศหนาวๆแซ่บโซตายครับคือปากคุณแตน
อร่อยอร่อยจ้ะ